สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผมณดิวทางช่อง Hobby Solar นะครับ วันนี้จะมาเปลี่ยน บี เอ็ม เอส นะครับ แล้วก็ตัว Active Balance นะฮะ ก็เนื่องจากว่า Active Balance เนี่ยเริ่ม balance กระแสไม่ค่อยทันแล้วนะครับ แล้วก็ไอตัวเนี้ยตัว บี เอ็ม เอส เนี่ยมัน discharge ที่ หกสิบ แอมป์นะครับ ไม่ค่อยเพียงพอนะครับ ผมก็เลยสั่งไอตัวนี้มา บี เอ็ม เอส เป็นแบบเปลือยนะฮะ ขนาด หนึ่งร้อย แอมป์ทั้งชาร์จแล้วก็ discharge นะครับ แล้วก็ Active Balance ตัวนี้เป็นขนาด ห้า แอมป์ ตัวเดิมเนี่ยก็ สอง แอมป์นะครับ บางครั้งถ้าเราชาร์จที่กระแสสูงๆเนี่ย หรือว่าดึงไฟไปใช้ที่กระแสสูงๆเนี่ย มัน balance ไม่ทันนะครับ ก็เลยว่าจะมาแกะทั้งหมดเลยนะครับ เหมือนประกอบใหม่เลยนะครับ ก็เอาชุดนี้ใส่เข้าไปนะฮะ แล้วก็จะเช็คดูสุขภาพของแบตเตอรี่ก้อนนี้ด้วยนะครับ เป็นลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ตัวนี้เป็นระบบ สิบสอง โวลต์นะฮะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมเดี๋ยวจะแกะขั้วของ Active Balance ก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยขั้วของ บี เอ็ม เอส นะครับ แล้วก็จะไล่รื้อสายพวกนี้ออกให้หมดเลยนะฮะ แล้วเดี๋ยวเรามาลองเช็คแรงดันดูนะครับ มาลองวัดแรงดันแต่ละก้อนดูนะครับ ก้อนแรก สามจุดสองห้า ก้อนที่สอง สามจุดสองห้า ก้อนที่สาม สามจุดสองห้า แล้วก็ก้อนที่สี่นะครับ สามจุดสองห้า เช่นเดียวกันนะครับแรงดันแต่ละเซลล์ก็ยังเท่ากันอยู่นะครับ ทีนี้ก็จะใส่ตัว บี เอ็ม เอส ตัว หนึ่งร้อย แอมป์เข้าไปนะครับ แล้วก็จะใส่ตัว Active Balance ห้า แอมป์เข้าไปนะครับ และนี่ก็ต่อไอตัว บี เอ็ม เอส เข้าไปแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ต่อสายเช็คแรงดันนะฮะ ก็มาไล่สายดูก่อนนะครับ ก็เขียนไว้อย่างนี้เลยนะครับ กันลืม B ลบก็ขั้วลบก้อนแรกนะครับ บี หนึ่ง ก็ขั้วบวกก้อนแรก บี สอง ก็ขั้วบวกก้อนที่สอง บี สาม ก็ขั้วบวกก้อนที่สาม แล้วก็ บี สี่ นะครับ ขั้วบวกก้อนที่สี่ ก็จำลงมาลงที่เทอร์มินอลตัวนี้นะครับ จะได้สะดวกต่อการ ต่อสายต่างๆนะฮะ เมื่อเช็คแรงดันเสร็จแล้วนะครับก็ให้เอามิเตอร์มาจิ้มตรงนี้นะครับไล่เช็คดูนะครับ มันจะขึ้นตั้งแต่ สามโวลต์ หกโวลต์ เก้าโวลต์ ไปจนถึง สิบสองโวลต์นะครับต่อเช็คให้ดีๆนะครับ กันพลาดนะฮะเมื่อเราต่อเสร็จแล้วแล้วก็ เสียบได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองเสียบเลยนะฮะ อ่า อย่างนี้ก็โอเคแล้วนะครับ แล้วก็เหลือขั้นตอน การเช็คแรงดันนะครับ สำหรับการเช็ค แรงดันนะครับเพื่ออตรวจเช็คว่า บี เอ็ม เอส เนี่ยใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะครับ ให้วัดที่ขั้วบวก และขั้วลบของแบตเตอรี่เลยนะครับ ตอนนี้มัน แรงดันตอนที่ยังไม่ผ่าน บี เอ็ม เอส เนี่ยอยู่ที่ สิบสามจุดศูนย์สอง โวลต์นะครับ แล้วก็พอมาผ่าน bms แล้วนะครับ ผมต่อเข้าเทอร์มินอลตัวนี้นะครับแรงดันจะต้องได้เท่ากันนะฮะ มันไม่โฟกัส อ่าโอเคนี่แรงดันเท่ากันแล้วนะครับก็ถือว่าใช้งานได้แล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ต่อวัดขั้วโดยตรงที่ขั้วแบตเตอรี่นะครับแล้วก็วัดผ่าน บี เอ็ม เอส นะครับแล้วแรงดันมันไม่เท่ากันนะครับ ก็ แสดงว่า ชุดสายพวกนี้นะครับชุดสายพวกนี้มันหลวมนะครับก็ลองไป ขยับขยับดูนะครับต่อไปเราก็จะไปติดตั้ง active balance กันนะฮะ สำหรับสาย active balance นะครับก็เช่นเดียวกัน ก่อนต่อนะครับเพื่อความชัวร์ก็เช็คแรงดันแต่ละเซลล์นะครับ โดยเริ่มจาก B ลบนะครับสีดำ B ลบ แล้วก็มา บี หนึ่ง นะครับก็จะได้สามโวลต์กว่าๆ บี สอง ก็จะได้หกโวลต์กว่าๆนะครับ บี สาม นะครับ ก็จะได้เก้าโวลต์กว่าๆแล้วก็สุดท้ายนะครับ บี สี่ ก็จะได้ประมาณสิบสามโวลต์นะครับ เมื่อเช็คแรงดันต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เสียบเข้าได้เลยนะครับนี่ผมเช็คเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อาจจะมีเสียงแป๊กนิดหน่อยนะ อ๋อไม่มี อ่าโอเค นี้ใช้ได้แล้วนะครับไฟอีตัว active balance นะครับก็จะติดขึ้นมา อันนี้มันก็จะติดตลอดนะครับรุ่นนี้นะครับ ถ้ามันเป็นลักษณะของรุ่น เล็กๆนะครับที่ผมเคยใช้อยู่ เดี๋ยวนะ มาดู ตัวนี้นะครับอ่า ตัวนี้มันก็จะติดก็ต่อเมื่อมันทำการ balance เซลล์นะครับ แต่ตัวเนี้ย ตัว ห้า แอมป์นะครับ มันจะทำงานตลอดนะครับ ไฟอันนี้มันจะเป็นไฟสถานะ แจ้งว่ามันอยู่ในสถานะ ไฟเข้าแล้วนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ไฟสถานะการ เกลี่ยแรงดันนะครับ ตัวนี้มันจะติดตลอดนะครับ เริ่ม รูปร่างดีขึ้นแล้วนะครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม แหมเล่นเอาทั้งวันเหมือนกันนะครับเนี่ย ตอนนี้ก็ รื้อออกมาแล้วก็ ใส่อุปกรณ์ตัวใหม่เข้าไปครับ เรียบร้อยหมดแล้วที่ใส่เข้าไปใหม่นะครับก็คือ ตัว active balance นะครับ ตัว bms นะ แล้วก็เปลี่ยนสายใหม่ด้วยนะครับ เดิมทีเป็นสายขนาด สิบหก square mil นะครับ ตอนนี้ก็เพิ่มเป็นสายเบอร์ ยี่สิบห้า square mil เลย ก็เวลาเราดึงใช้โหลดหนักๆนะครับ สายก็จะได้ไม่ร้อนนะครับ แรงดันก็จะไม่ตกด้วยนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนเบรกเกอร์ตัวนี้อีกนะครับ จากเดิมตัวนี้นะครับ จากเดิมเป็นเอ่อจากเดิม หกสิบสาม แอมป์ เปลี่ยนเป็น ร้อย แอมป์เลยนะฮะ ตอนนี้ก็กำลัง ชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ก็จะสังเกตว่า ตัวมิเตอร์วัดไฟนะครับ มันก็จะ ค่อนข้างที่จะ ตรงกันหมดเลยนะครับ แรงดันแต่ละเซลล์เนี่ย เท่ากันหมดเลยนะฮะ อยู่ที่ สามจุดสามหนึ่ง นะครับ ก็เป็นข้อดีของการใช้ active balance นะครับ ที่ สามารถเกลี่ยกระแสได้นะครับ ตัวเดิมเนี่ยมัน รู้สึกจะแอมป์กว่าๆนะครับ มันมันเกลี่ยกระแสได้ช้านะครับ ตัวนี้ก็ ห้า แอมป์ เกลี่ยกระแสได้เร็วนะครับ ทำให้แรงดันในแต่ละเซลล์เนี่ยเท่ากัน และก็ไม่ทำให้ไอตัว เซลล์ใดเซลล์หนึ่งเนี่ยมันโดดจนทำให้ bms มันตัดนะครับ นี่ก็เป็นสาเหตุทำให้ไอ แบตเตอรี่เนี่ยชาร์จแบตไม่เต็มสักทีนะครับ ก็วันนี้อยู่บ้านทั้งวันนะครับสงวันสงกรานต์ไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะ มานั่งแกะแบตเตอรี่เล่นนะครับ ก็เป็นการตรวจเช็คแบตเตอรี่ไปในตัวด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ ก็ดูเป็นแนวทางได้นะฮะ ตัวนี้ก็สำคัญนะครับ เอาไว้มอนิเตอร์นะครับ ว่าแรงดันแต่ละเซลล์เราเนี่ยมันโดด หรือว่ามันมันต่ำหรือว่ามันสูงเกินนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็น แรงดันรวมนะครับ ว่าตอนนี้มัน กี่โวลต์แล้วนะฮะ รูปร่างอย่างกับจะขึ้นยานอวกาศยังไงอย่างนั้น <laughs> มองมองไปดูแล้วมันก็ มันก็โอเคนะครับ มันก็สวยดี สวยในแบบของของเราเองนะครับ ภูมิใจนะครับ เราทำเอง ก็วันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆสนุกสนานกับครอบครัวนะครับ แล้วก็เวลาจะออกจากบ้านนะครับ อย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งด้วยนะครับ โดยความห่วงใยจากนัดดิว Hobby Solar นะแหม <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ มาอัปเดตอะไรนิดๆหน่อยๆให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ โอเค ขอให้ทุกท่านสนุกกับการอยู่บ้านครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม